ชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาร่วมยกเสาโกเต็งสัญลักษณ์ของการจัดงานแห่เจ้าวัดกวนอิมเบตงประจำปี 2566 ชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาร่วมยกเสาโกเต็งสัญลักษณ์ของการจัดงานแห่เจ้าวัดกวนอิมเบตงประจำปี 2566 ที่วัดกวนอิมเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา วันนี้นายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอเบตงพร้อมด้วยนายสกุลเล็งลักกุลประธานหอการค้าอำเภอเบตง นางมุกดายังอภัยณสงขลานายกกิ่งกาชาดอำเภอเบตง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายกสมาคมต่างๆในอำเภอเบตงร่วมพิธียกเสาโกเต็งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการจัดงานแห่เจ้าวัดกวนอิมเบตงประจำปี 2566 ซึ่งการทำพิธียกเสาโกเต็งก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว โดยในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 08.00 น.เป็นต้นไปทางวัดกวนอิมเบตงจะมีพิธีแห่เจ้ารอบเมืองเพื่อประชาชนได้สักการะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กวนอิม ประจำปี 2566 ให้ท่านโปรดเสด็จมาณประรำพิธีศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จงโปรดรับเครื่อง สักการะบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่จะถวายไว้ณประรำพิธีแห่งนี้ โปรดประทาน บารมีเมตตา จงปกปักรักษา ข้าพเจ้า ขอไหว้สักการะ เทพเทวดาฟ้าดิน พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม
ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริและคณะ เข้าเยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียง ผอ.สปพล.พบปะให้กำลังใจสมาชิกราษฎรอาสาหมู่บ้าน อรบ.กองพันพิเศษปิยมิตรจุฬาภรณ์พัฒนาพร้อมมอบความห่วงใยผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา วานนี้ที่หมู่บ้านปิยมิตร 2 ตำบลตะน้อแม่เราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพลตรีเฉลิมพลคำเขียวผู้บัญชาการ กองพลทหารราบที่ 15 ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริ เดินทางลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพี่น้องสมาชิกโครงการราษฎรอาสาหมู่บ้านหรืออรบ.กองพันพิเศษปิยมิตรจุฬาภรณ์พัฒนาพร้อมทั้งมอบนโยบายสั่งการแนวทางการปฏิบัติ รวมทั้งสอบถามข้อขัดข้องและปัญหาในการปฏิบัติงาน ตลอดจนให้กำลังใจแก่สมาชิกราษฎรอาสารักษาหมู่บ้าน เพื่อให้มีกำลังใจและสามารถปฏิบัติงานในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีพันเอกพีรยุทธ์ขุนโคตรเสนาธิการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริ พันเอกพีรพงศ์
ประเทศชาติ
วันพาทิตย์ผู้บังคับกรมทหารราบที่
ก็ยังประสบกับปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะปัญหาอย่างที่
152 หัวหน้าคณะทำงานอันเนื่องมาจากพระดำริที่ 1 และส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นพลตรีเฉลิมพลคำเขียวผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริและคณะได้เข้าเยี่ยมเยียนกำลังใจผู้ป่วยติดเตียงจำนวน2รายได้แก่
ไม่ได้หายาก
1. นางศิริพรแซ่ฟุ้งอายุ 72 ปี
เดี๋ยวนี้หาง่าย
อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 171 หมู่ 2 ตำบลตาน้อยแม่เราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา และ 2 นายยีริมแซ่ชิงอายุ 80 ปี อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 214 หมู่ 2 ตำบลตาน้อยแม่เราะ อำเภอเบตงจังหวัดยะลา โดยได้พูดคุยสอบถามอาการสภาพความเป็นอยู่ ให้หน่วยงานรับผิดชอบเข้าสนับสนุน ส่งเสริมแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากดำริ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้ยากไร้และผู้ป่วยซึ่งต้องตกอยู่ในภาวะลำบาก โดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลตัวเมืองที่ไม่สามารถเดินทางออกมารับความช่วยเหลือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนได้ จึงได้ลงพื้นที่ไปมอบความห่วงใยและมอบกระเช้ายังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจพร้อมทั้งเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไป